รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกที่กว้างใหญ่พร้อมให้เธอไปพบ เส้นทางที่ไม่มีวันจบพร้อมให้เธอก้าวไป ยังมีอะไรมากมายให้เรียนรู้ยังมีอะไรมากมายให้ไปเห็นแค่ลองเปิดตาเปิดใจให้มันชัดเจน ให้รู้ว่าโลกเป็นไงชีวิตนี้จะใช้มันให้คุ้มยังไง ก็แค่เธอจะลองเปิดใจออกไปพบโลกใหม่ๆให้ฉันพาเธอไปเอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Add Friend รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ไป add ทำความรู้จักพวกเขาให้มากขึ้นค่ะ
แน่นอนค่ะ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นนะคะ จะดังมาจากโซเชียลไหน Socialcam Facebook Instagram เราจะเอาพวกเขามาคุยกับเราในรายการนี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รายการของเราจะมีอะไรที่น่าสนใจไปชมกันเลยค่ะ
และก่อนจะไปพบกับแขกรับเชิญคนสำคัญของเราในวันนี้นะคะ ไปอยู่กับช่วงนี้ก่อนดีกว่า Activity ค่ะ
พี่อาร์ต
ฮะ
พี่อาร์ตจำได้ไหมว่าเทปแรกของรายการเราเนี่ย เราพูดถึงเซลฟี่
จำได้ก็เซลฟี่ไงแล้วทำไมวันนี้มันเอาแล้วเหรอหรือยังไงคะ
เซลฟี่เฉยๆ มันธรรมดาไป
อ๋อ
ตีน่าเลยมี activity หนึ่งแนะนำพี่อาร์ต
นั่นคือ
ตอนนี้เขามีสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่า monopod แล้วค่ะ หลายคนสังเกตไหมคะ ว่าตอนนี้ไปไหนมาไหน ใครๆก็ต้องมีไม้ยาวๆ หน้าตาเหมือนไม้กอล์ฟ ตอนนี้เลิกงงได้แล้วค่ะ เพราะว่าคนที่รักการถ่ายเซลฟี่เขากำลังอินกับอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ที่เรียกว่า monopod นั่นเองค่ะ เพราะว่ามันสามารถทำให้เราเก็บภาพเซลฟี่ได้ภาพที่กว้างกว่า เก็บบรรยากาศด้านหลังได้มากกว่า ที่สำคัญนะคะ ถ่ายได้หลายคนมากกว่าการใช้มือยื่นออกไปด้วยนะคะ ทีนี้หลายคนก็เลิกสงสัยกันได้แล้วนะคะ ว่าการที่ติดกับโทรศัพท์มือถือนั่นมันคืออะไร
อ๋อ เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นแหมรู้อย่างนี้ไปหาซื้อมาใช้กันบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวจะตกเทรนด์เมื่อก่อนใช้ที่โกยผงไงเออทำไมมันถ่ายไม่ได้สักที
อ๋อ มันไม่ใช่ไง
อ๋อก็ต้องเป็น monopod เนาะ
ดีใช่ไหมคะพี่อาร์ต
อ๋อ
จะได้มีรูปตัวเองเซลฟี่แบบมุมกว้างๆ สวยๆ
อืม
อ๋อและนี่นะคะก็คือกิจกรรม Activity ของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ และสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นอะไรต้องติดตามค่ะ
ลุ้นตั๋วหนังง่ายๆกับรายการ Add Friend อาทิตย์ละ ยี่สิบ ใบ เพียงกดไลค์ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอดเฟรนด์ ที วี โชว์ หรือ follow Instagram แอด เฟรนด์ ที วี ไฟว์ แล้วแชร์รูปคู่กับรายการเรา โพสต์ใน Facebook หรือ Instagram ของคุณ พร้อมติด Hashtag แอด เฟรนด์ เอส เอฟ Cinema รูปไหนถูกใจ รับตั๋วหนังจากโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ไปเลย สอง ใบ สัปดาห์ละ สิบ รางวัล วันนี้ถึง สาม ตุลาคมนี้เท่านั้น ห้ามพลาดเนื้อจ๋า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเน็ตไอดอลที่ตอนนี้แบบว่ากระแสกำลังมามากๆ ดังมากเลย
อยู่นู่นพ่ออยู่นู่น
คุณเบนซ์อาปาเช่ค่ะ
สวัสดี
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 ฮะ
ค่
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคุณเบนซ์สวัสดีอาม่าด้วยนะคะ
ะ
และเน็ตไอดอลไม่ใช่คุณเบนซ์นะ นี่ทางนี้
นี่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 
ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลที่มีอายุเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้ เออนะคะจะบอกในประเทศไทยก็ไม่น่าใช่นะคะ ต้องถามอย่างนี้ดีกว่านะคะ อาม่าชื่ออะไรคะ ทุกคนเรียกอาม่าอาม่าตลอด
ชื่อเหม่งทึงตัวชื่อจริงชื่อสุนันท์
เออ
ชัยสาธิตพร
มาชื่อสุนันท์ชื่อสุนันท์อ๋อไม่ไม่ควรล้อเนาะ
มาบอกเดี๋ยวมึงโดน หลานที่ดีนะอาม่าแกแก่แล้วก็ต้องนวดให้แกหน่อยแกก็น่าจะชอบฟังเสียงสวดมนต์นะต้องสวดให้แกฟังกุศลธรรมากุศลธรรมากุ
กูยังไม่แต่ง
ทุกคนที่ดูคลิปของคุณเบนอาปาเช่เนี่ยจะรู้สึกถึงความสนิทสนมกันมากๆของอาม่ากับหลานคนนี้นะคะไปไงมาไงฮะทำไมถึงสนิทกันมากที่สุดในบรรดาหลานๆปะ
สนิทสนิทไหมมา
ก็บ้านเขาอยู่ข้างห้อง
เออให้เออ
อ๋อ
แล้วก็ตรงข้ามเขาก็มีบ้าน
ปล่อยเป็นหน้าที่อาม่าเลย
อ
อ๋
แล้วทีนี้
ื
อ
ม
เขากับฉันก็ยิ่งสนิทกัน
เออ
อาม่าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนแบบไหนคะ
บอกกล้องไว้เลยอาม่าเป็นคนลมร้อนมากนะฮะเมื่อก่อนมีเรื่องบ่อยที่สุดคือตำรวจกับแท็กซี่
เออ
แกเป็นคนไม่ยอมคนแท็กซี่บอกแล้วสมมติถ้าขับไปหัวลำโพงนั่งไปหัวลำโพงนะเมื่อวานไปห้าสิบสามบาทถ้าวันนี้เป็นห้าสิบเจ็ดนะมีเรื่องนะ
ทำไม
ห้ามติด
ก็คือไอเดียทำไมถึงต้องเป็นอาม่าคะไม่ลองเป็นคุณแม่คุณพ่อหรืออะไรอย่างงี้
ก็อากูเขาทำ
อ่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องงานเรื่องคลิป
คลิปคลิป
เอออย่างคุณแม่เนี่ยมันเป็นแบบผู้หญิงที่มันมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว
อ่า
ก็คือสาวเปรี้ยวธรรมดาถ้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าอาม่าเนี่ยมันเหมือนกับหนึ่งในล้านอะถามจริงทุกวันนี้เวลาไปไหนมาไหนทำไมต้องใช้ไม้เท้าขาเป๋ๆเงี้ย
ก็โดนผัวทิ้งสิ
ไอ้แค่ผัวทิ้งอะนะใช้ไม้เท้า
มันทิ้งกูจากชั้นสี่อ่ะ
อ้าว
เอาละค่ะ พูดถึงเรื่องคลิปนะคะ ก็ต้องถามถึงเรื่อง feedback นิดนึงว่า feedback ครั้งแรกที่ปล่อยไปเป็นไงบ้างคะ
โอ้แรงมาก มันคงไม่เคยมีใครเห็นมั้ง เพราะว่าปกติคลิปตลกทั่วๆไปก็คือเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมุกเราในเพจมุกแป๊กหมดเลยนะ เป็นมุกในวงเล่าอะฮะ
อืม
คุยกันได้แค่ใน
ค่ะ
เออ
กลุ่มอะ
อ่
ใช
แล้ว
่
า
วันนั้นให้อาม่าเล่นไปเสร็จ มัน
คลิปอะไรคะอันนั้น
คลิปบุหรี่ฮะ คือให้เลิก
อ่า
อาม่าขอแหละ ขอเถอะ ขอให้เลิกอาม่า เปล่ากูขอตัวหนึ่ง
เออ
เป็นแค่นี้เอง
อืม
ตอนนี้ยอดคนกดไลค์แฟนเพจของเบนซ์อาปาเช่นะคะปาเข้าไปสามแสนไลค์แล้ว
อ่าใช่ใช่
โหเรียกได้ว่ามีลูกเพจเยอะมากแล้วทีเนี้ยไปไหนมาไหนเนี่ยคนขอถ่ายรูปอาม่าเยอะไหมคะ
ครับ อาม่าเขาไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้วฮะ
อ่า
อาม่านี้ไม่ได้มุกนะ แกจะออกอยู่ที่เดียวคือแกไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอืม
ใช่ แกจะไปอยู่ทุกวันอยู่แล้วเป็นกิจวัตรเลย
เอางี้ดีกว่า อาม่าก็ถ่ายมาหลายคลิปแล้วค่ะติน่าอยากจะถามนิดนึงว่าอาม่าชอบคลิปไหนที่สุด
ชอบคลิปไอ้ออกพรรษา
อ่าเข้าพรรษายังไม่ออกเข้าก่อน
แล้วก็เข้าเข้าเข้าพรรษา
อ่า
เข้าพรรษา
แล้วก็ชอบไอ้ไอ้เรื่องที่กินเหล้าเชิงชน
อืม อ่าสองละอ่า
อ่า
แล้วก็ชอบเรื่องมอเตอร์ไซค์
อ่า
อ่า
ชอบเรื่องเรื่องบอล
อ่า
อ่าสี่
อ่า
บอกว่าทุกคลิปไปเลยก็ได้มาก
จะครบแล้วนะคะเนี่ย
อ่า อ่าแล้วก็
<laughs> แป๊บจะครบอยู่แล้ว แล้วก็อะไรอีกมาก
เดี๋ยวก่อนนึกดูก่อนมันเยอะอะ
มันเยอะมันเยอะเออ
เออ
มันเยอะ
ชอบทุกคลิปเลย
แม่มึงอ่ะสาวๆอ่ะ
เออ
เมาซะเนี่ยนั่งรถเข็นผักอ่ะทั่วตลาดเลย
เออแล้วทำไมมาไม่ห้ามเขาอ่ะ
ห้ามกูเป็นคนเข็นเองอ่ะ
ไหนๆวันนี้ก็ว่างทั้งวันแล้วนะคะวันนี้ขอโอกาสพาอาม่าไปเที่ยว Add Friend ดีกว่าอาม่าอยากไปไหนคะ
คุณจะพาไปไปไหนแล้วก็ฉันไป
ไปไหนก็ไป
เอางี้ติน่าพาอาม่าไปถนนข้าวสารในช่วงหน้านะคะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากอาม่าและเบนแล้วนะคะ ก็ยังมีหนึ่งสาวสวยไปเที่ยวกับพวกเราด้วยค่ะ
ใครครับ
ค่ะ
อ่ะ ต้องชมกันช่วงหน้า
กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย จัดทำโครงการสุดยอดเส้นทางการท่องเที่ยวในหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว ส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านเพื่อการท่องเที่ยว ด้วยวิธีเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาชุมชน ให้สอดคล้องกับศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิต แหล่งท่องเที่ยวและบริการ อุ่นไอในสายหมอก ณ บ้านแม่ปิง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน บ้านแม่ปิง หรือหมู่บ้านกะเหลี่ยงแม่ปิง อยู่ที่หมู่สี่ ตำบลแม่ฮี ชาวบ้านเผ่านี้มีภาษาเขียนของตนเอง และมีความเจริญทางด้านอารยธรรมสูง ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ และขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ผลิตภัณฑ์พื้นเมืองของที่นี่ คือผ้าทอพื้นเมืองแบบกะเหลี่ยง เป็นการทอผ้าและย้อมสีผ้าธรรมชาติแบบชาวกะเหลี่ยง เป็นหนึ่งในโครงการศูนย์ศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์ สินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์ผ้าทอ และชุดพื้นเมืองแบบดั้งเดิมของชาวกะเหลี่ยง ที่ศูนย์ศิลปาชีพกะเหลี่ยงแม่ปิง ที่ใครหลายคนมักซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นที่ระลึกอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงอาทิ เจดีย์พระธาตุแม่เย็น เมื่อขึ้นไปนมัสการองค์พระธาตุแม่เย็น จะมองเห็นทิวทัศน์ของอำเภอปายได้อย่างทั่วถึง ศูนย์วัฒนธรรมจีนยูนาน บ้านสันติชน หมู่บ้านจีนยูนาน ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย ทิวทัศน์รอบๆ เป็นวิวภูเขาที่สวยงาม ที่นี่ยังเป็นหมู่บ้านชาวเขาจีน ที่คงเอกลักษณ์กลิ่นอายของชาวเขา รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเหมือนเดิม วัดน้ำหูเป็นที่ประดิษฐานของพระอุ่นเมือง อายุประมาณ ห้าร้อย ปี นอกจากนี้ภายในวัดยังมีเจดีย์อนุสรณ์สถานพระนางสุพรรณกัลยา พระเชษฐภคินีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในบริเวณวัดอีกด้วย ศูนย์ศิลปาชีพกะเหรี่ยงแม่ปิง หมู่ที่สี่ ตำบลแม่ฮี ศูนย์ศิลปาชีพนี้เป็นสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าทอแบบพื้นเมือง เป็นศูนย์ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมือง แบบกะเหรี่ยง และผ้าหลากหลายชนิด มีการสาธิตการทอผ้าและย้อมผ้าสีธรรมชาติแบบชาวกะเหรี่ยง ซึ่งโรงงานทอผ้านี้นับเป็นหนึ่งในโครงการศูนย์ศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์ สะพานประวัติศาสตร์ปายสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่มีญี่ปุ่นเรืองอำนาจอยู่ในประเทศไทย เพื่อใช้เป็นเส้นทางลำเลียงกำลังพลและอาวุธสู่พม่า ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดสำคัญของเมืองปายไปแล้ว และปัจจุบันนี้โครงเหล็กของสะพานได้นำมาจากสะพานนวรัตน์ที่เคยใช้ที่จังหวัดเชียงใหม่ และนี่คือความพร้อมของสถานที่ท่องเที่ยวที่พร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวและนักเดินทาง ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาสัมผัสกับความเป็นสุดยอดเส้นทางการท่องเที่ยว ในหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว ที่หมู่บ้านแม่ปิง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
รายการ Add Friend ชวนฟินยกก๊วน ปิดโรงภาพยนตร์ดูฟินสุโค่ยก่อนใคร พร้อมกัน หนึ่งร้อย รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema City เอ็ม บี เค Center เวลา ยี่สิบ นาฬิกา เพียงแค่เข้าไปตอบคำถามว่า อะไรที่ทำให้คุณฟินสุโค่ยที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอดเฟรนด์ ที วี โชว์ หรือ Instagram at แอดเฟรนด์ ที วี ไฟว์
มึงคิดซะว่าลูกเชอรี่เป็นมาโกโตะแล้วกันนะเว้ย
ในเรื่องนี้นะครับจะทำให้คุณฟินได้ยังไงนะครับต้องไปดูนะครับเพราะว่ามีความฟินหลากหลายรูปแบบจริงๆนะฮะ
ถ้าคุณมีความฝันนะฮะคุณมีความรัก รับรองว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้คุณทั้งฟินกับความฝัน แล้วก็ฟินกับความรักได้ด้วยค่ะ
หนังเรื่องนี้จะทำให้คุณฟินได้ยังไงอะคะก็โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนนะคะดุเด็ดเผ็ดมันมากเลยค่ะยังไงก็ต้องติดตามกันนะคะ
รีบๆกันหน่อยนะคะ หมดเขต สิบเก้า กันยายนนี้เท่านั้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตินาก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพกล้วยน้ำไทยนั่นเองค่ะ ตินาจะพาเพื่อนๆชาว Add Friend มารู้จักกับโครงการดีๆ อย่าง ดี แท็ก and Telenor Youth Summit สองพันสิบสี่ ซึ่ง ดี แท็ก ร่วมกับ Telenor Group มอบประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ เข้าร่วมงานระดับโลกอย่าง Nobel Peace Prize สองพันสิบสี่ นะคะ ที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะตินาก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะตินาก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษของเรา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาแชร์ location มาให้เราแล้วค่ะ เจอแล้วนะคะ แขกรับเชิญของเราเราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าว่าเขาเป็นใครมาจากไหนยังไงบ้างนะคะ
ครับผมชื่อปราดนะครับ ผมเป็นหนึ่งใน สอง ตัวแทนของ ดี แท็ก Telenor Youth Summit สองพันสิบสาม ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะกับโครงการนี้
ดี แท็ก เขาคัดตัวแทนไป สอง คนครับ จากประเทศไทย เข้ากิจกรรมร่วมกับเยาวชนทั่วโลกอีกประมาณ ยี่สิบห้า คนที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์
กิจกรรมและบรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างคะพี่ปราด
ก็บรรยากาศก็น่าตื่นเต้น ทีนี้นอกจากงานมอบรางวัลโนเบลเนี่ยเขาให้ทำกิจกรรมน่าตื่นเต้นอย่างอื่นอีก ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมกับเยาวชนจากทั่วโลก ซี อี โอ ของบริษัทเทเลนอร์เนี่ยมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันว่าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตเปลี่ยนแปลงโลกได้ยังไงอะไรเงี้ยปีนี้เนี่ย ดี แท็ก เขาจะจัดประกวดไอเดียให้เยาวชนเนี่ยส่งคลิปเข้ามาเสนอไอเดียว่าจะใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็เทคโนโลยีการสื่อสารยังไง แล้วเขาก็จะจัดเวิร์กช็อปด้วย สาม วัน เพื่อคัดตัวแทน สอง คนเป็นตัวแทนเยาวชนของประเทศไทย ไปร่วมงาน ดี แท็ก Telenor Youth Summit ที่นอร์เวย์
และที่น่านะคะก็มีภารกิจพิเศษนะคะ ที่จะสอบถามเพื่อนๆวัยรุ่นของเราเนี่ยว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีส่วนสำคัญกับชีวิตประจำวันของเขาขนาดไหนค่ะ เราไปกันเลยค่ะ น่ารักด้วยอ่ะ ปกติแล้วเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตกันวันละกี่ชั่วโมงคะ
หกชั่วโมงค่ะสี่ห้าชั่วโมง
ถ้าเกิดวันหยุดก็ทั้งวัน
ก็เกือบทั้งวันเลยค่ะ
ก็ถ้าผ่านมือถือก็หลายชั่วโมงเลยครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งมันไม่มีอินเทอร์เน็ตขึ้นมาคะจะทำยังไงคะ
คงแบบเหงาอะไรเงี้ยไม่รู้จะทำอะไร
ทำใจและใช้ชีวิตต่อไป
ก็คงเหงาเพราะว่าคุยกับเพื่อนตลอด
มันหาข้อมูลได้ยากขึ้นนะครับ
ก็เปิดทีวีก็อ่านหนังสือเอา
ขาดการติดต่อที่ดีไป
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราได้ไปร่วมงานประกาศรางวัลโนเบลที่กรุงออสโลรู้สึกไงบ้างคะ
บอกไม่ถูกอย่างนั้นนะ เป็นอะไรที่สุดยอด
ตื่นเต้นก่อนค่อยดีใจทีหลัง
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ก็ดีใจครับได้ไปร่วมงานอันทรงเกียรติ
และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้าร่วมโครงการ ดี แท็ก and Telenor Youth Summit สองพันสิบสี่ นะคะ สามารถดูรายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ถึงแล้วถนนข้าวสารกรุงเทพมหานครนะคะ แต่ก่อนอื่นที่ตินาบอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราสี่คนจะไม่ได้มาเดินเที่ยวกันแต่เพียงเท่านั้น เรายังมีอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่จะร่วมทัวร์กับเราด้วยในครั้งนี้ ขอเชิญคุณฟางพิชยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาม่าสวัสดีค่ะ
อาม่าทางนี้ทางนี้
อาม่าค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องชูแล้ว
ถามฟางหน่อยดีกว่า ตอนนี้ผลงานมีอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ฟังมีละครค่ะเรื่องอนินทิตานะคะกำลัง
อืม
on air อยู่นะคะพุธพฤหัสสองทุ่มสิบห้าค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราจะให้พี่ฟางพาอาม่าเดินเที่ยวถนนข้าวสาร แต่ว่าไม่ใช่เดินเฉยๆนะคะ พวกเรายังมีภารกิจให้พี่ฟางพาอาม่าเนี่ยทำหลายภารกิจเลย
ค่ะ
เริ่มจากภารกิจแรกเลยนะคะ ก็คือพาอาม่าไปวาดรูปเหมือนค่ะ
ไปเลยไหม
ไปค่ะ
ไปเลยไหมค่ะ โอเคค่ะ
ไปเลยไปเลี้ยว
พี่คะเดี๋ยววันนี้ภารกิจของฟางเนี่ยคือว่าจะมาให้พี่วาดรูปวาดภาพเหมือนอาม่าให้หน่อยอ่ะค่ะ เริ่มเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ รูปวาดอาม่านะคะ เหมือนไหมคะอาม่า
ไม่รู้สิคอยดูสิอาม่าไม่ชอบอ่ะ
อาม่า อาม่ากุ้มใจกำขมับอ่ะแล้วค่ะ
อ่ะ
ถือว่าว่าเสร็จแล้วภารกิจแรกของฟางเสร็จแล้ว มีภารกิจอะไรอีกไหมคะพี่อาร์ต
อ่ามาถึงข้าวสารนะช่างสักเขาเยอะใช่ไหมชวนอาม่าไป่สักดีกว่าอา
ใช
มา
ม่า
อาม่าสักไหม
ไหวไหม
อะไรไหว
สักลิงลม
เอาเอาเอา
เอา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 ครับแบบว่าเอา
อาม่าคะร้านเพชรอยู่ข้างหน้านี่แล้วนะคะ
เป็นแขนเป็นแขน
เอาลายอะไรดีอาม่า
เขาใช้
เสือเพนเสือเพน
ผีเสื้อน่ารักไหม
ดาวเนาะ
เอาดาวก็ได้ดาว
อ่า
อ่าดาว โอ้ ภารกิจได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะสำหรับการเดินถนนข้าวสารแบบนี้ของอาม่าที่บอกว่าไม่เคยมาเลยตั้งแต่สมัยมันเติบโตพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของไทยแบบนี้นะคะอาม่าเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
เออ
ไหนโชว์ให้กล้องดูโชว์ให้กล้องดูทำอะไรมา
นี่
เน่เน่เน่
วันนี้ได้มาร่วมสนุกกับรายการของเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่ปัง
ค่ะวันนี้สนุกมากค่ะ
สนุกสนุก
เพราะว่าปกติแล้ว
เขาถามพี่ฟางมาก
สนุกมาก
ถามพี่ฟางมาก
อาอาม่าค่ะเขาเขาถามถามฟางค่ะอาม่าสนุกมากค่ะ วันนี้ได้พาอาม่ากับพี่เบนซ์มาเดินเที่ยวถนนข้าวสารนะคะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ได้พามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ มีภารกิจที่ฟางทำ
และสำหรับใครๆที่ติดตามผลงานของน้องฟางอยู่ตอนนี้ทำอะไรบ้างคะฝากได้เลย
ฟางก็มีละครนะคะ เรื่องอนินทิตาค่ะ on air วันพุธพฤหัสทางช่อง ห้า นะคะ เวลาสองทุ่มสิบห้าค่ะ ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ และ Facebook ไอ จี ของฟาง
ฟางพิชยาสะกดตรงๆเลยค่ะ ฟางพิชยาค่ะ
ภารกิจบนถนนข้าวสารของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเบนซ์อาปาเช่ยังจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อาม่ามากกว่านั้นอีก ตอนนี้ต้องขอบคุณฟางมากๆนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอา
ะ
อุตส่าห์พาเรา
ม่าขอบคุณนะคะ
และนี่คือเซอร์ไพรส์ที่คุณเบนตั้งใจไว้ให้อาม่าเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะอาม่าเนี่ยกินอาหารจีนเบื่อแล้วปกติกินแต่ภัตตาคารจีนๆนะเบื่อมาก
อืม อ่า
พามาครั้งแรกเลยเปิดหูเปิดตา
อ่ะถามอาม่าดีกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเที่ยวสนุกไหมข้าวสาร
ก็สนุกอะ
เออไม่เคยมาเลยใช่ไหมในชีวิต
ไม่เคยหาแต่ก่อนนี้ไม่มีงานก็เคยมาเที่ยว
จะกินยังอ่ะ
เออ
เอาเธอกินดิ
ให้คุณเบนฝากแฟนเพจสักหน่อยดีกว่า
แฟนเพจเราชื่ออะไร
ชื่อเบนอาบาเช่เบน
เฮ้ยพูดกับกล้องกล้องอยู่นู่น
เป็นเพจก็มีก็มีก็อาม่ารู้จักเบนอาบาเช่
อ่าแล้วแล้วรู้จักใครอีกอ่ะ
กับอาม่าสุนันท์
อืม
หมิงทึง
อ่า
อ่า อยากพูดอะไรก็พูดไปเลยมาเดี๋ยวกินก่อน
อ่า
รายการอะไรมา
รายการช่องห้าใช่ไหม
อ่าช่องห้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
รายการ Add Friend มา
เอ็ดเบนเหรอ
Add Friend
อ่าเอ็ดนะ
Add Friend
เอ็ดเป็น
อ่า
อ่าอยู่เย็นเป็นสุขผู้ชมมากๆอ่าทุกๆคน
อ่า เรตติ้งกระฉูดด้วย
อ่ามาดูกันรายการนี้
อืม
นะแอนแฟดช่องห้า
Add Friend ไม่ใช่เอ็นแฟด Add Friend
ไอเอสแฟด พูดไม่ชัด
พูดไม่ชัด
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากเลยค่ะ คุณเบนซ์อาปาเช่แล้วก็อาม่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
และก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากชูก้ามุสตาร์ดสยามสแควร์วันนะคะ
หมดเวลาของเราทั้งสี่คนแล้วนะคะเจอเจอกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ
Add Friend
Friend ว้าวเอามาทำเหมือนด้วยนะคะ
เหมือนกว่าอีกอะ
ทุกวันศุกร์ค่ะททบห้านะคะเที่ยงยี่สิบห้านาทีค่ะหมดเวลาแล้วไปแล้วสวัสดีค่ะ บุยบุย
สวัสดีครับ
บาย
ยัง ยังยังไม่ตักให้กูกินอีก
ยังอะไรเรามา เออไหม
ยัง ยังตักไม่ให้กูกินอีก
ยังไม่หยุดถ่ายกันอีกนะ
เออ
อืมถ่ายอยู่นั่นน่ะ
ยัง
ยังมายัง
ยัง
อามายังไม่หยุดพูดเลยเหรอเนี่ย
ยังไม่ตักให้กูกินอีกนะ
เออ
เออพอแล้วนะเออกูไม่ไหวอ่ะ
กูก็ไม่ไหวแล้ว